โอเคมา ถ้าเราได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงทั้งหมด 2 แหล่ง ทำให้ระดับเสียงต่างกัน 30 เดซิเบล อัตราส่วน ระหว่างความเข้มของเสียงทั้งสองได้ยินเป็นเท่าไหร่ อ่ะ มาเลย สูตรก็คือ b 2ลบ b 1เท่ากับ 10 log ของ i 2ส่วนด้วย i 1ใช่ไหม เราอะไม่รู้นะว่า b 1กับ b 2มันเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่ามันบวกลบกันแล้ว แล้วมันก็ได้ 30 อ่ะ แล้วก็ 10 log กับ i 2ส่วนกับ i 1เสร็จทีนี้นำอันนี้ไปหาร นำ10ตรงนี้มาหารใช่ไหม ก็จะได้ 3 log กับ i 2ส่วน i 1ใช่ไหม เสร็จทีนี้เราก็จะดัน 10 แล้วก็ใส่ล็อกนะ เพราะว่ามันเป็น 10 ตรงนี้ ดันไปฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น 10 ยกกำลัง3อ๋อดันฐานของฝั่งนี้ แล้วก็ใส่ล็อกทำทีเดียวดีกว่า 10 ก็จะได้ 10 ล็อก 10 ยกกำลัง3แล้วก็ใส่ล็อก อ่ะ ข้างนี้ก็มีล็อก ข้างนี้ก็มีล็อก เพราะว่าเราจะได้ตัดล็อกทิ้ง มันมีล็อกทั้งสองข้างแล้วใช่ไหม ล็อกกับล็อกตัดกัน อ่ะ ชึบ อ่ะ ก็จะเป็น 10 ยกกำลัง3ได้เท่าไหร่ ได้ 1,000 เท่ากับ i 2ส่วน i 1นะ จากโจทย์เขาบอกว่า อัตราส่วนระหว่างความเข้มของเสียง i ทั้งสองได้ยินเป็นเท่าไหร่ ก็จะตอบว่า i 2ต่อ i 1เท่ากับ 1,000 ต่อ 1 เพราะว่าตรงเนี้ยมันส่วนเป็น 1 นะ อย่าลืม โอเค ต่อไปหน้าถัดไปเลย เอาข้อคำนวณก่อนดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยส่งไปนะข้ออื่น <coughs> ถ้ากัปตันเรือส่งคลื่นเสียงจากโซน ช่างมันเถอะ ไปในน้ำทะเล พบว่าช่วงเวลาที่คลื่นส่งไป จากเครื่องส่งไปกระทบกับโขดหินใต้ทะเล จนสะท้อนกลับมาถึงเครื่องรับเป็นเวลา 2.4 วินาทีพอดี จงหาว่าโขดหินนี้ อยู่ห่างจากเรือเท่าไหร่ อันนี้เขาทำหา s กำหนดให้ความเร็วคลื่นในน้ำเป็น 1,500 เมตรต่อวินาที อ่ะ ก่อนอื่นเลย เขาบอกว่าส่งคลื่นไป แล้วก็มันมาถึง แสดงว่า t เนี่ยต้องหาร 2 นะ เพราะว่ามันไปกับกลับไง เราก็ต้องหาร 2 ก็ เอ้ย 2.4 หาร 2 เท่ากับ 1.2 แล้วก็เข้าสูตรเลยปกติ v เท่ากับ s ส่วน t หรือว่า เอ้ย v เท่ากับ s ส่วน t อ่ะ แล้ว 1,500 ตึ๊บ เท่ากับ s ส่วนด้วย 1.2 1.2 มันอยู่อย่างนี้ ก็ย้ายไปคูณ อ่ะ ก็จะกลายเป็น 1,500 คูณกับ 1.2 แล้วก็เท่ากับ s ดังนั้น s ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1,800 เมตร แค่นี้เลย ไม่ยาก มา ข้อต่อไป หลังจากเห็นฟ้าแลบแล้ว 1.6 วินาที จึงได้ยินเสียงฟ้าร้อง ถ้าเสียงเดินในอากาศด้วยความเร็ว 350 กิโลเมตร จงหาว่าตำแหน่งที่ฟ้าแลบอยู่ห่างกับตำแหน่งที่เรายืนอยู่เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้มาเลย ตะกี้เราใช้ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหม ขอใช้ s เท่ากับ vt นะ อ่ะ จริงๆจำตัวไหนก็ได้นะ สองตัวเนี้ย อันเนี้ยกับอันเนี้ย เพราะว่ามันเหมือนกันนะ ถ้าไม่เชื่อก็เนี่ย อ่ะ มันมาจากนี่ เอานี้ไปคูณกับอันนี้ก็จะกลายเป็น s เท่ากับ t ส่วน v อ่ะ เห็นไหม เหมือนกัน คือมันสลับไปสลับมา ก็เอาสูตรนี้ก็แล้วกัน อ่ะ s เท่าไหร่ไม่รู้เพราะโจทย์ถาม v เท่าไหร่ v คือ 350 t ข้อนี้ไม่ต้องหาร 2 นะ เพราะว่าฟ้าแลบอะ มันแค่มาหาเรา มันไม่ได้พุ่งกลับไป ก็เป็น 1.6 นะ จากนั้นก็จะกลายเป็น 560 เมตรนั่นเอง ข้อนี้ง่ายมาก อ่ะ ต่อมาข้อ 25 อ่ะ กลางทะเลทรายมีอุณหภูมิ 313 เคลวิน ถ้าเปิดเสียงหวูดที่มีความถี่ 200 เฮิรตซ์ จงหาว่าเสียงหวูดนี้จะมีความยาวขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องแปลงอุณหภูมิตรงนี้มา ตรงเนี้ย เว้ย เราจะต้องแปลงอุณหภูมิตรงนี้ ให้เป็นหน่วยขององศาก่อน ด้วยการเอาอุณหภูมิตรงนี้ไปลบกับ เดี๋ยวเอาปากกาไม่ติดว่ะ 273 แป๊บหนึ่ง โอเค T เท่ากับ 313 ลบกับ 273 นะ ก็จะได้ 40 องศา เข้าสูตรเลย V เท่ากับ 331 บวก 0.6 T V เท่ากับ 331 บวก 0.6 แล้วก็คูณกับ 40 นะ ก็จะได้ 355 เมตรต่อวินาที จากนั้นก็มาเข้าสูตร v เท่ากับ lambda f อ่ะ v เท่ากับเท่าไหร่ 355 lambda ไม่รู้ f คือ 200 ก็เป็น 200 lambda lambda 200 คูณอยู่ย้ายมาหารก็จะได้เป็น lambda เท่ากับ 17775 เมตรนั่นเองนะ ข้อนี้ก็ง่ายเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น เรือนำเที่ยวปล่อยคลื่นเสียงจากโซน่าไปสำรวจหินโสโครกใต้ทะเล ถ้าหินโสโครกอยู่ห่างจากเรือในแนวราบ10เอ้ย ในแนวราบระยะ 100 เมตร และลึกจากผิวน้ำเป็นระยะ 75 เมตร ส่งคลื่นเสียงไปนานเท่าไหร่จึงจะได้รับเสียงสะท้อนกลับมา กำหนดให้อัตราเร็วในคลื่นน้ำเนี่ยเป็น 1,600 อ่ะ มาเลยมาวาดรูปกันก่อน เพื่อแบบดูภาพตึ๊ดๆวาดยังไงวะเรือ วาดอย่างนี้ก็แล้วกัน สมมติว่าเป็นเรือแล้วกัน สมมุติ อ่ะ เขาบอกว่าในแนวราบห่างกัน 100 เมตร ตึ๊ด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 อ่ะ สมมติว่า 100 เมตร อ่ะ 100 เมตรประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าอยู่ลึกจากผิวน้ำ เอาลึก ตึ๊ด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 อ่ะ ลึกจากผิวน้ำ อันนี้คือหิน หินโสโครกก็คือหินที่มันอะเหมือน จะบอกยังไงดี เหมือนหินที่อยู่แบบตามโขดหิน เวลาไปถ่ายรูปในหาดยะนุ้ยมันก็มีอ่ะ เออ อ่ะ เขาถามว่า ส่งคลื่นเสียงอ่ะ ได้นานเท่าไหร่ ก็นี่เลย จากนี่มาถึงนี่ ชึบ สามารถใช้พีทาโกรัสได้ ก็คือ s ตรงนี้เราไม่รู้ ก็ s ยกกำลังสองเท่ากับ 100 ยกกำลังสองบวกกับ 75 กำลังสองนะ s กำลังสองเท่ากับ เท่าไหร่วะ 10,000 บวกกับ 5,625 บวกกันแล้วได้ 15,625 s 2แล้วก็ใส่รูทของ 1,050,000 เฮ้ย 1,050,000 อะไร 15,625 อ่ะ แล้วก็ถอดรูทออกมาก็จะได้เป็น 125 เมตร เสร็จทีนี้ เข้าสู่ได้เลย S เท่ากับ VT S คือ 125 V คือ 300 เอ้ย 1,600 T เพราะว่าเราอยากรู้ว่า T เท่าไหร่ ดังนั้น มัน ตรงเนี้ย คูณอยู่ ย้ายไปฝั่งนี้ ย้ายไปหารก็จะเป็น 125 หาร 1 6,000 เฮ้ย 1 6,000 อะไร 1,600 อ่ะ เสร็จทีนี้ก็จะได้เป็น t เท่ากับ 0.15625 วินาที อ่ะ มาข้อนี้ A และ B เป็นลำโพงสองตัวที่วางห่างกัน เอาวาดก่อนเลย ข้อนี้วาดก่อน จุ๊บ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 นี่ตัวที่หนึ่งนี่ตัวที่สองจุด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 อ่ะ ตรงนี้กับตรงนี้ห่างกันทั้งหมด 2 เมตร อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B แล้วก็ผู้ฟังเนี่ย อยู่ห่างจาก A ทั้งหมด 10 เมตร ตึ๊ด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 อันนี้เป็นผู้ฟัง แล้วก็ห่างจาก B เป็นระยะห่าง 9.5 ตึ๊ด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 9.5 เมตร แล้วก็อันนี้เป็น 10 เมตร เสียง เอ้ย เสียงความถี่ต่ำสุดของคลื่นที่เสริมการทำให้ได้ยินดังที่สุดคือเท่าไหร่ โดยกำหนดให้ความเร็วในอากาศมีค่าเท่ากับ 340 วินาที อ่ะ มันเป็นอย่างนี้ ก็จะต้องใช้สูตร เขาบอกว่าเสียงดัง แสดงว่าต้องเป็นสูตรของปฏิบัติ ซึ่งปฏิบัติก็จะมีด้วยกัน 2 สูตรก็คือ d อ้าวไม่ติดเฉยค้าง เอาชิบหายแล้วค้าง เอาอะไรเนี่ย เอ้ย เอามาละ สูตรก็มันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างก็คือ d อ่ะ d sin เซตาเท่ากับ n lambda นี่คือปฏิบัตินะ ปฏิบัติคือเสียงดังนะ เสียงดัง ตึ๊บ กับอีกสูตรหนึ่งก็คือ s 1 p ลบ s 2 p เท่ากับ n lambda ซึ่งข้อนี้เขาไม่ได้บอกมุมมา ก็แสดงว่าสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยอ่ะ s 1 p ลบกับ s 2 p เท่ากับ n lambda อ่ะ 10 ลบกับ 9.5 เท่ากับ n ไม่รู้ เปลี่ยนตัวนี้ใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ lambda มา เปลี่ยนเป็น v ส่วน f เอ๊ะ งงไหมทำไมถึงต้องเป็น v ส่วน f v ส่วน f เนี่ย มาจาก v เท่ากับ lambda f F มันคูณอยู่ย้ายมาหารก็จะได้เป็น V ส่วน F เท่ากับแลมดานั่นแหละ ก็คือสาเหตุที่เปลี่ยนก็จะกลายเป็น V ส่วน F V เท่าไหร่ V เท่ากับ 340 F ไม่รู้เพราะว่าโจทย์ถาม ก็จะกลายเป็น 0.5 คูณกับ 340 n ส่วน f อ่ะ เสร็จทีนี้มาดูกัน เขาบอกว่าอะไรนะ ความถี่ต่ำสุด ถ้าเป็นความถี่ต่ำที่สุดเนี่ย จำ n เนี่ย n จะมีค่าเท่ากับ 1 เท่านั้น เพราะฉะนั้น n ตรงนี้ต้องใส่ 1 ใส่ 1เฮ้ย n ตรงนี้ต้องใส่ 1ชึบ ก็เป็น 340 คูณ 1 ก็ได้ 340 อันนี้มันหารอยู่ย้ายไปคูณก็จะกลายเป็น 0.5 f อันนี้ก็จะกลายเป็น 340 เดี๋ยวขอลบตรงนี้ เฮ้ย เสร็จทีนี้ 0.5 เนี่ย มันคูณอยู่ย้ายลงมา หาร ก็จะเท่า f ก็จะเท่ากับ 680 เฮิรตซ์นั่นเอง